บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง
Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore. Why do the birds go on singing? Why do the stars go above? Don't they know it's the end of the world? It ended when you say goodbye.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทั้งสามคนด้วยนะครับ
โอ้พี่ๆเลยเหรอคะ
ทั้งสามคนนี่ฉากใหม่ของรายการเราเลยนะถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มแรกเลยนะครับผม
อันนี้
เปิดซิงฮะ
วงขวดโหล
ได้
วงขวดโหล
วงขวดโหลนะฮะนี่ก็เป็นนักแสดงจากอ่า musical เรื่องโก๋หลังวัง
ค่ะ
ตอนอะไรนะฮะรักนี้คือนิรันดร์
ใช่
นะครับ
พอเรื่องมันจะเป็นยังไงคะพี่จิ๊บ
แต่คือครั้งนี้คือถือว่าเป็นการ restage ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
stage แล้ว
เคยเล่นไปแล้ว
เล่นกันมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่กรุณามากๆนะครับจากท่านผู้ชมนี้เราก็มา
ใช่
restage กันใหม่อีกสิบกว่ารอบ
ฮะ
นะครับในเรื่องก็จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในยุค สองพันห้าร้อย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับทางฝรั่งนี่คือยุค ห้าสิบ หรือ หกสิบ นั่นเอง
ฮะฮะ
นะครับสมัยที่คนไทยเราเนี่ยยังเป็นเขาเรียกโก๋หลังวังเนี่ยคือเหมือนกับว่า
ก็รุ่นต้นหอมมาแหละอย่าไป
รุ่นน้องบอยอ่ะ
เออโก๋หลังวัง
นะครับ
ใช่ไหมฮะ
ผมบอกโก๋หลังวังนี่คืออะไรบอกเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ที่วัยรุ่นหญิงชายนะเราไปจอยกันเหมือนกับเดี๋ยวนี้คนมาเดินสยาม
ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วนี่คู่พระคู่นางของเรา
พระคู่พระคู่นางของเราด้วย
ค่ะ
และชีวิตจริงก็เป็นพระเป็นนางกันด้วย
อืม
ค่ะ
พระคนนี้
เป็นพระทั้งคู่ค่ะพี่
ไอ้ดิวกลับมา restage นี้ก็เวลาซ้อมก็ก็ไม่ต้องใช้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วไหมคะ
โอ้ก็อาจจะน้อยลงค่ะ แต่ว่าต้องเคาะกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าคนนี้เขาความจำสั้น
เฮ้ยไม่ใช่
แต่รักยาวก็พอแล้วนะ
ชงเอง
แต่เดี๋ยวผมขอทักนิดนึงอะไรครับพี่จิ๊บอันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นรอยปะของกางเกง
มันเป็นสไตล์
เป็นสไตล์ใช่ไหม
สไตล์โก๋หลังวังอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่
ตอนกำลังฮิตมากเลยครับโดยเฉพาะเล่นกีตาร์ต้องดูคอร์ดไปด้วย
ลองช่วย insert
แล้วตอนโชว์มีอย่างนี้ไหมฮะ
เสร็จแล้วก็จะดึงออกอะไรนะครับ
ตอนโชว์มีอย่างนี้ไหมฮะ
ตอนโชว์เนี่ยนะ
ไม่ตอนโชว์นี่เขาแปะที่พื้น
ตอนโชว์นี่เป็นวงสดโดยอาจารย์วิรัตอยู่ถาวร
เย้
นะครับซึ่งถือว่าเป็น
ครับผม
อ๋อ
โก๋หลังวังตัวจริงอีกคนหนึ่งซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ผู้กำกับก็คือพี่ต้อมารุตสาโรวาท
ครับอ๋อ
ค่ะ
นะครับ
พี่ต้อพี่ต้อ
อ่าเหมือนเดิมแล้วก็ยังจะมี คุณเชงซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับคุณเชง
ครับครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็ยังมีผู้แสดงร่วมคนอื่นๆอีกมากมายนะครับก็มีทั้ง
ฮะ
ครูอ้วน
ครูอ้วน
ครูอ้วนมนุษย์อ่าใครอีก
อ่าครูอ้วนมนุษย์ครับ
เอ เอฟด้วยกัน
ค่ะ มีมิวสิกค่ะแล้วก็มีแจ็คด้วย
อืม
ครับ
ถูกต้อง
อืม
ใช่
อ่าก็จะได้ฟังแบบละครแบบละครเพลงร้อง
นะครับ
ต้องไปดู
โดยนักร้องคุณภาพเลยนะคะเอาพูดถึงปุยฝ้ายพี่เพิ่งเห็นผลงาน
ใช่ ค่ะ
บนหน้าปกอินแมกกาซีนหนูเซ็กซี่มาก
อินอิน magazine
อ๋อ
เซ็กซี่มากแต่ผมว่าน้อยไปหน่อยมันเป็นกางเกงขาสั้นไง
เหรอ
ผมไม่รู้ว่าคนข้างๆเขาห้ามไว้เปล่า
แม็กมีส่วนในการเออ
เออ
อะไรครับ
ดูงานชิ้นนี้ด้วยไหมคะว่าเออได้ประมาณนี้ประมาณนั้น
เออดูงานชิ้นนี้ไหม
ผู้ตายแล้ว
นะ
อ๋อ สวยดีครับน่ารักดีครับ
ตอนนี้ขาดตลาดมากหนังสือเล่มนี้
เขาทำไมเขาไปทำไมพี่
อ่า
เอาไปวางขาโต๊ะหมดแล้ว
นั่นไง
เขาเอาไปกันน้ำท่วม
เอากันน้ำไว้
นิสัยเสีย
นี่นี่เป็นการเซ็กซี่ครั้งแรกเลยไหมคะปุยฝ้าย
ก็ครั้งแรกเลยค่ะเพราะว่าปกติไม่ไม่ไม่เคยถ่ายเซ็กซี่แบบนี้เลย
อืมมีปรึกษาคนข้างๆก่อนไหมว่าเออจะถ่ายนะ
ต้องเรียกว่าขออนุญาตดีกว่าค่ะ
เวอร์ ครับ
เล่มต่อไปจะเซ็กซี่กว่านี้แต่อุบไว้ก่อน
ดีครับน่ารักดี เป็นเป็นผมถ่ายคนเดียว
แต่ไม่ได้ถ่ายกันแค่คนเดียวนะคุณหอม
ไม่ใช่
เนาะ
ต้องติดตามจะเห็นคู่นี้
อ๋อ
ก็วันไหนใกล้ๆวางอะบอกหนูหนูจะบินออกนอกประเทศก่อน หนูกลัว
และ มีข่าวมีข่าวแม็กกับปุยฝ้ายควงกันไปเที่ยวญี่ปุ่นเออ
อ
ผมมันนา
ปี
๋อ
นมากเลยนะ
ใหม่ปี
ค่ะ
ช่วงปี
ใหม่
ช่วงหลังปีใหม่
ใหม่ค่ะก็
คือ
ก็
หวาน
ไม่ไม่ไปพักผ่อนคือฝ้ายอะแบบทำงานมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้พักผ่อนไม่ได้เที่ยวเลยแล้วคือพี่แม็คเขาก็รู้ว่าเราไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
คือเอาง่ายๆไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกกับพี่
อ่า
บ้านนอกบ้านนอกอะค่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทัวร์ญี่ปุ่นก็ได้อะไรเงี้ยนี่เขาก็เหมือน
ไป
อยู่ตรงนี้ดิ
แบบ
ไม่
เออ
คือที่เอามาถามนี่เพราะโกรธ
ลิ้นยาวเชียว
เพราะตอนแรกบอกจะโทรมาพี่บอยเดี๋ยวไปไปเที่ยวกันนะสุดสุดท้ายแล้วก็ไม่
ครับ
พอพอดีว่ากลัว
เจอกัน
อ่า
เปลืองค่าโทรศัพท์อะค่ะพี่ มันแพงค่ะ
ก็เลยเขาก็เลยไปเที่ยวกันแต่ไปเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะไปเจอ
ใช่ไปกันหลายคนครับ
ไปในกลุ่มกัน
เพื่อนที่นู่นด้วยใช่
อืมอืม
ค่ะแล้วเวลาที่แบบเอ้ยเราไปเที่ยวปุยฝ้ายเคยเห็นเขาเอากาวตาช้างติดหูไหม
ว้าย
อันนี้รู้ลึกมากเลยนะครับ
พี่หอมหนูแนะนำให้พี่ทำบ้างนะคะเพราะตอนนี้มันโผล่ออกมา
เนี่ย เนี่ยพี่จะขอเคล็ดลับปุยฝ้ายว่ามันใช้ได้จริงๆเหรอกาวตาช้างติดหูอ่ะ
ข้างนี้ยังติดอยู่เลยค่ะ
จริงเหรอขอดูหน่อย
ไม่มันแปลกคนผมว่าปุยฝ้ายแปลกคน
โชว์ต่ออีก
เอา
ทำไมอ่ะ
วันนั้นคุยกันแล้วบอกคนโทษนะคนบ้าอะไรเอากาวตาช้างมาแปะหูตัวเอง
นี่ฉันก็หูกาวฉันก็อยากแปะบ้างไงมัน
แล้วแล้วขอโทษนะครับคือดูที่หูเนี่ยมันจะดูเหมือนเด็กเกิดไม่ครบนะครับเพราะหู
เด็กเกิดไม่ครบคืออะไรแม็ค
หูมันแบบดูแบบบิดๆเข้าไปอย่าง
คือว่า
มัน
นี้
เออ
มีคราบกาวอยู่
ใช่ไหมเหมือนคือมันจะไม่เนียนอ่ะ
รูปทรงมันจะประหลาดประหลาดนิดนึง
เหมือนกาเหว่าที่วางเพลงสมัยก่อน
เออ เออใช่
พี่บอย
ไม่แต่จริงๆแล้ว
มันช่วยได้จริงๆไหม
พี่มันสุดยอดแล้วอ่ะ
ไม่แต่อย่าไปทำตามนะขอบอกว่ามันก็แอบอันตรายนะ
พี่เราไม่ได้ไม่ ไม่ได้โปรโมทกาวให้ใครนะแต่ว่ามันดีจริงๆจริงๆพี่
อยากให้เป็นพรีเซนเตอร์กาวตาช้าง
มันอยู่สามวันเลยอ่ะ
แต่ละคำถามนี่ทำกันบ้านมาอย่างดี
แล้วมันไม่เจ็บหู
มันไม่เจ็บพี่เวลา
มาก
เออ
แกะมันมากเลย
ว้าย
ครับ
แล้วบอกว่าเวลาแกะนี่มันมันมันดีนะโอ้ยผมเห็นภาพเลย
มันถามพี่แม็กดูพี่แม็กเคยแกะ
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาเป็นว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของใครของมันแล้วกันนะคะ
เออ
ค่ะ
น้องแม็กช่วงนี้มีงานละครติดตามไหมครับ
อ๋อมีครับ on อยู่เลยครับ
on อยู่ตอนนี้
ร้อยเล่ห์เสน่ห์ดวง
ก็เห็นอยู่
ช่องเจ็ด
แล้วมีถ่ายเรื่องเรื่องใหม่ยัง
ก็มีถ่ายไปไปสองเรื่องครับ คือโดมทองกับร้อยเล่ห์
โอ้ฮอตจริง
แล้วไปอยู่บ้านใหม่
สุดยอด
happy
โอเคครับดีเลยครับ
ดีใช่ไหมฮะอืมดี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 
ทิ้งท้าย
โปรดิวเซอร์ก็อยากรู้
อยากรู้ว่า
ถ่ายชุดว่ายน้ำหรือเปล่า
อันนี้
ติดตามแล้วกัน
อันนี้ผมไม่รู้ต้องรอติดตามแล้ว
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
ๆพี่ถ้าตอบขนาดนี้ก็ถ่ายเถอะ
เอาเราถามพี่จิ๊บบ้างความรักพี่จิ๊บตอนนี้เป็นไง จริงๆก็ไม่อยากจะถามเราเพราะรู้ว่าดีมาก
ดูดิทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยครับพี่จิ๊บครับผม
ใช่ไหมหัวใจหัวใจสีชมพูชุดแกรนเอ็กซ์ใช่ไหมไม่ตอนนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเรื่องงานกันดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย
ไอ้ต้นไมเนียนอย่างเงี้ย
ความรักเรื่องงานเนี่ยมันจะมีตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากมีการรวมวงกันครับ
ค่ะ
ฮะ
ยังไงคะ
มีการรวมวงวัยรุ่นกันนะครับ
คือวง
วัยรุ่น The Palace บอกชื่อแต่ละคนนี่นะวัยรุ่น เอ เอฟ นี่กรี๊ดกราดเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
พาเลทนี่คือชื่อวงหรือ
อ่าชื่อวงครับมีมีออสคีรีบูนครับ
ค่ะ
ครับผม
มีต้นมักกินทอสครับ
โอ้โห
ครับมีสายชนอินโนเซนต์ครับ
ค่ะ
ไอ้ยะ
มีเต้ยอินคาครับ
โอ้โห
มีจี๊ดเอ่อสุนทรสุจริตฉันจาก Royal Sprite
หนูอยากกรี๊ดจริงๆพี่จิ๊บ
แล้วมีเพียสันอินโนเซนต์และจืด Forever ตอนนี้เนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กันที่ Impact
ไม่ใช่จิ๊บ
เดือนมิถุนายน
รุ่นเอ่อรุ่น seventy ป่ะฮะ
เจ็ดสิบบวกแปดสิบ
เด็กต่ำกว่า สิบห้า ให้ถามคุณแม่ว่าที่พี่จิ๊บพูดคือใครกันบ้าง
ใช่พี่จิ๊บบอกว่าลูก เอ เอฟ ได้ยินแล้วจะกรี๊ดหนูอยากกรี๊ดมากเขาคือใครคะพี่
อ่ะย้ำเรื่องละครเวทีหน่อยว่ากลับมา restage กันวันไหนที่ไหนยังไงคะ
เล่นที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
เล่นที่ศาลาเฉลิมกรุงเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเราต้องไปเลยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่าเกรงขามมากๆเหมาะกับละครเรา
ว่าเราจะ remind ถึงไอ้หนังละครเรื่องนี้ได้เลย
ใช่
วันไหนวันไหน
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า
สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดมีนาครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดสิบรอบนะฮะ แล้วจองบัตรได้ที่ไหนครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือว่าไป
ที่
ศาลาเฉลิมกรุง
ศาลาเฉลิมกรุง
ใช่
ตอนนี้มีขายแล้ว
มีขาย
มีขายแล้วค่ะ
โอเค ก็ไปติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเพลงเพราะๆจากพี่จิ๊บปกฉัตร
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ที่ไผ่ที่ไผ่เขียว ไม่ไผ่เขียวด้วยล่ะ
น้องแม็ค น้องปุยฝ้ายแล้วก็พี่จิ๊บครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ค่ะ
น้องจิ๊บก็ได้นะไม่เป็นไร
มาพี่จิ๊บจัดมาหนึ่งเพลง
Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love.